การขับร้องเพลง คือการแบ่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำให้ครบถ้วน ถูกต้องตามจังหวะและทำนองที่กำหนดไว้ เสียงที่เปล่งออกมาจะต้องสัมพันธ์เข้ากันกับทำนอง การร้องเพลงประกอบดนตรีไทย การร้องเพลงที่มีการบรรเลงดนตรีประกอบ ผู้ร้องจะต้องขับร้องให้ตรงกับจังหวะและทำนอง จะต้องสอดคล้องกับเสียงของดนตรีที่บรรเลง ซึ่งมีลักษณะการขับร้องดังนี้ การขับร้องเพลงประกอบดนตรีไทย หนึ่ง การร้องรับหรือการร้องส่ง คือการขับร้องที่มีผู้ร้องจะร้องไปจนถึงเกือบจบเพลง จากนั้นดนตรีก็จะบรรเลงรับร้อง และบรรเลงต่อไปจนจบท่อนเพลง และสามารถบรรเลงเพลงรับร้อง และถ้ามีการขับร้องเพลงใหม่ท่อนต่อไป ดนตรีจะมีการบรรเลงส่งร้องเพื่อให้ผู้ขับร้องสามารถร้องถูกจังหวะและทำนองครับ การขับร้องสอดคือการร้องสอดแทรกกับการเล่นดนตรี ในเพลงท่อนใดท่อนหนึ่งของเพลงนะฮะ การร้องคลอคือการร้องเพลงที่มีการบรรเลงดนตรีพร้อมๆกัน นิยมร้องกับวงปี่พาทย์ไม้นวมวงเครื่องสาย วงมโหรี หรือร้องคลอไปกับซอสามสาย การขับร้องเพลงไทย ปฏิบัติตามหลักการขับร้องเพลงไทย ให้สามารถขับร้องเพลงไทยได้นะฮะ หนึ่ง หลักการขับร้องเพลงไทย ศึกษาความเข้าใจกับเนื้อเพลง เพื่อเข้าใจความหมายของเพลงและถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ถูกต้อง สอง ออกเสียงพยัญชนะสระควบกล้ำให้ถูกต้องชัดเจนครับ สาม ฝึกเอื้อนโดยการฝึกปากให้เสียงออกทางจมูกและปิดปากให้เสียงออกมาจากลำคอ สี่ การขับร้องให้ตรงเสียงโดยเปล่งเสียงร้องให้ตรงกับระดับเพลงสัมพันธ์กับเสียงดนตรี ห้า การหายใจจะต้องฝึกหายใจเข้าออกให้สัมพันธ์กับเนื้อเพลง หก มีอารมณ์ร่วมกับบทเพลง ผู้ร้องควรมีอารมณ์ความรู้สึกให้เข้าใจถึงเนื้อหาของเพลง เจ็ด สมาธิในการร้องเพลงรวมถึงมีมารยาทในการแสดงท่าทางประกอบเพลงให้มีความเหมาะสมกับเพลงด้วยนะฮะ และนี่ก็จะเป็นการขับร้องเพลงไทยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ